ไปนั่งธรรมะทุกๆวัน แต่วันไหนที่ขี้เกียจก็นึกถึงคำ ที่หลวงพ่อพูดด้วยเสียงแหบแห้งอย่างนี้แหละ สายเสียงมันยังไม่ดีเลย แต่หัวใจดี มีความปรารถนาดี รักลูกทุกคนอยากให้เขาถึง นึกถึงถ้อยคำที่เกิดจากเสียงแหบแห้งในวันนี้เนี่ย แล้วลุกขึ้นไปล้างหน้าล้างตา ขจัดความเกียจคร้าน ในการนั่งธรรมะ และไปนั่งธรรมะเลย นั่งขัดสมาธิคูบัลลังก์ ดำรงสติมั่นใจหยุดอยู่ภายใน อยู่กับเนื้อกับตัวของเรา ความขี้เกียจ แก้ได้ โดยคาถาสองตัว คือขยัน ขยันนะ ขยันได้ความขี้เกียจมันก็จะ ล่มสลายไปเลย ทำจนติดเป็นนิสัย เป็นกิจวัตร เหมือนเราอาบน้ำอาบท่าล้างหน้าแปรงฟันอย่างนั้นแหละ ว่าเราต้องทำทุกวันจนเป็นนิสัย ไม่ทำไม่ได้ หรือนึกเหมือนอากาศที่ขาดไม่ได้ เราจำเป็นต้องหายใจทุกวัน ถ้าไม่หายใจเนี่ย เราก็ตาย การปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกันแหละ ให้ มีความสำนึกอย่างนี้ ว่ามันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิต ไม่น้อยกว่าอากาศ หรือยิ่งกว่าอากาศ อากาศขาดได้ แต่ใจแทบขาดถ้าไม่ได้นั่งสมาธิต้องคิดอย่างนี้นะลุงนะ เพราะเราขาดอากาศเราแค่ตาย แต่ธรรมะของเราจะติดตามตัวเรา แม้ตายแล้วมีชีวิตใหม่หลังจากตายแล้ว ชีวิตอันยาวนานที่มีความผาสุก ด้วยการเข้าถึงธรรม จะติดตามตัวเราไป ทุกชาติเลย ตลอดเส้นทางแห่งการเดินทาง ไปสู่ที่สุดแห่งธรรม